ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันครับ นี่เป็นทริปทริปแรกของฤดูฝนนะครับ นะครับกำลังก่อไฟนะครับ วันนี้มีเชฟชาลีนะครับ มายิงปลาด้วยนะครับมาดูผลงานของเชฟชาลีครับ นี่ครับ นี่ปลาช่อนแล้วก็ปลาชะโดนะครับ มีสายนะครับสองตัวนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดูผลงาน เหยื่อปลอมกันบ้างนะครับวันนี้ นะครับมาเอาปลาทำเมนูกันนะครับ นี่ครับ วันนี้ได้แต่เช้าเลยนะครับยังไม่ทันเปิดกล้องนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำ เมนูปลา ชะโดนะครับ ครับ ครับตอนนี้ชำแหละปลาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเชฟชาลีนะครับนี่
ยอด
นี่ปลาชะโดนะครับคลุก ขมิ้นนะครับแล้วก็เครื่องต่างๆนะครับ
ใช้มือเนี่ยนะ
ตอนนี้ ใช้มือเลยครับเดี๋ยวเราจะมาหลามกันนะครับ
อนุญาตใช้มือ
สีสันสวยงามนะครับ รับประกันรสชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมเค็มไปนิด ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถือว่า
ครับตอนนี้มาถึงขั้นตอน การหลามปลาแล้วนะครับ อืม
ไป
ไป เราพร้อมรับประทานครับตอนนี้ ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมง สามสิบ นาทีครับ เดี๋ยวรอกินมื้อเที่ยงพร้อมกันนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับฝนตกเฉยนะครับ เป็นอุปสรรคเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับไม่ได้เตรียมผ้าเต็นท์หรือว่าผ้าไฟชิปมานะฝนตกครับ หลามปลายังไม่ทันสุกนะครับ ผ้าไฟชิปก็ไม่ได้เอามานะครับ กำลังเดือดนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้บรรยากาศกลางสายฝนนะ นี่ครับ ดื่มด่ำธรรมชาติ โซจูป่าครับ
อีกจ้ะ
โอ้ดูปลาครับ
นะครับหัวหน้ามือสั่นแล้ว
นี่ครับ
เอาละนะ
อืมอืมชนชนชน
มาชนครับ
ชนชนชน
อืมอืม
อือหือ
อืม
นะมันเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะได้กินปลาหลามนะครับเดี๋ยวมากินพร้อมกันนะครับ ร้อนกัน ครับตอนนี้ปลาหลามได้ที่แล้วนะครับ ครับ หวานเจี๊ยบนะครับ
ครัวป่าซางเนาะ ปัดโท
โอ้
อือหือ
นี่ครับ ชะโดป่ากินกลางป่าครับ
หมดแล้วมั้ง
มีมี
โอ้ตกกับต้นไม้ว่ะ
ครับพี่บี้ลองชิมดูครับ
เค็ม
รสชาติ <laughs> ต้องมารอเลย
เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
เชฟชาลีครับวันนี้
กดเลยยังไง
ครับ ครับนี่ กระบอกที่สองครับปลาหลามครับ
อือหือ
เกือบเกือบแล้ว
ครับหลังจากที่กินข้าวสับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์เดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ รอรู้กันนะครับว่าจะล้ำ อะไรดีครับ